สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่ลูกพาลุยนะคะ ณ ขณะนี้ก็คงหิวมากๆแล้วล่ะค่ะ นี่ก็กินเฟรนช์ฟรายทอดนะคะ คือมันฝรั่งทอด ซึ่งเราก็ไปเลินงาน เราไปงานมาแล้วเราก็ได้มันทอดแล้วก็เป็นอะไรทอดนะ อ่า อันนี้ได้เป็นมันฝรั่งทอด <laughs> ใช่แล้วค่ะทุกคนมันฝรั่งทอดกับปูอัด คลุกผงวิงแซ่บอย่างนี้นะคะทุกคนระหว่างรอทุกคนคงหลายๆคนคงนึกภาพออกนะคะที่ทุกคนที่เรามานั่งกินอยู่ตรงนี้ก็คือ ร้านบะหมี่ แล้วก็ร้านบะหมี่เกี๊ยวนะคะทุกคน ร้านตั้งอยู่ตรงคูเมือง เลยไอคอนไปนิดเดียวนะคะทุกคนไอคอนสยามนี่นะคะ ติดกับคูเมืองเลยนะคะถนนใหญ่เลยนะคะทุกคนแล้วก็อยู่หน้า เอ ไอ เอส นะคะ แล้วเราก็ร้านนี้เราก็ชอบมากๆนะคะทุกคนนี่เรากินเนี่ยก็คือปูอัดกับมันฝรั่งทอดค่ะ ก็คือหิวมากๆแหละค่ะทุกคน ไม่ได้กินข้าวเที่ยงค่ะระหว่างรอเราก็ต้องกิน นี่บะหมี่ของเราก็มาแล้วนะคะบะหมี่หมูกรอบอันนี้ซึ่งอันนี้เราชอบกินมากๆเส้นของเขานุ่มนะคะทุกคน นุ่มแล้วก็เหนียวเนี่ยนะคะทุกคนสำหรับน้องวอนก็กินเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวหมูกรอบส่วนเราก็กินบะหมี่หมูกรอบนะคะ ว้าว ร้อนๆแบบนี้ชอบมากเลยนะคะ นี่ติดถนนเลยนะคะทุกคนหาไม่ยากนะคะทุกคน เชียงใหม่นะเจ้าเชียงใหม่เจ้าทุกคน ร้านนี้เราก็กินตั้งตั้งแต่โอ้โห ร้านหลายปีมากๆเมื่อก่อนจะมี โต๊ะนั่งไม่เยอะนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้โอ้โห ขยายกว้าง รองรับลูกค้าได้เยอะมากนะคะ ใส่น้ำปลานิดนึงพริกป่นน้ำส้มแค่นี้นะคะทุกคนแค่นี้แล้วก็อร่อยมาก เวลาเรามากินร้านนี้ทีไรเราก็จะชอบสั่งบะหมี่นะคะ บะหมี่หมูกรอบหมูแดงหมูแดงเขาก็อร่อยมากนะคะทุกคน ส่วนที่เราชอบมากก็คือหมูกรอบนี่แหละค่ะ แล้วก็จะ เผ็ดเผ็ด เปรี้ยวๆไม่เค็มนะคะทุกคน สดน้ำซุปเข้าไปโอ้โหสดชื่นอร่อยแซ่บแซ่บหลาย ร้านนี้คนเยอะนะคะทุกคน ถ้าช่วงประมาณหกโมงกว่า หรือว่าประมาณเกือบทุ่มๆเนี่ยนะคะทุกคนณขณะนี้เรามากินอยู่นี่ก็สองทุ่มกว่าแล้วนะคะ คนก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมแต่ร้านเขาค่อนข้าง ไม่ทราบว่าเขาจะเปิดประมาณสี่โมงกว่าหรือว่า ทานได้ประมาณห้าโมงหรือเปล่าเนี่ยไม่ไม่แน่ใจนะคะ ปกติถ้าเรา ตอนเย็นทุกๆประมาณสี่โมงเย็นนะคะทุกคนแล้วก็จะไปรับน้องบอลแล้วก็ผ่านทางนี้นะคะ เขาก็เริ่มมาตั้งโต๊ะเริ่มมาตั้งเต็มของอะไรหมดแล้วนะคะไม่แน่ใจว่าทานได้กี่โมงอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เราก็ไม่ทราบนะตรงนี้นะคะว่าทานได้กี่โมง สิ่งที่เราไปกินปกติแล้วมันก็ประมาณหกโมงกว่าทุ่มสองทุ่มตลอดนะคะ ชอบมากชอบจริงๆแล้วก็เขาจะใส่เป็นผักกาด หรือว่ากวางตุ้งนะคะทุกคนเขาจะเอากวางตุ้งแบบมาหั่นเป็นท่อนๆแล้วก็ มีแค่นี้นะคะต้นหอมผักชีอะไรจะไม่มีนะคะทุกคน แต่ละร้านแต่ละที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ขนาดร้านเราก็ขายบะหมี่เกี๊ยวเหมือนกันนะคะ เราก็ยังมากินร้านข้างนอกซึ่งเราชอบมากๆร้านข้างนอกนี่ชอบมากเลย หิวค่ะ เวลาหิวนี่กินอะไรก็อร่อยไปหมดนะคะทุกคน อันนี้ไม่ได้จมอะไรนะคะทุกคนคุยกับน้องบอลนะคะ เพราะเราก็มานั่งกินกับสองคนแม่ลูกค่ะ หมูกรอบเขาชิ้นใหญ่มากแล้วก็นุ่มนะคะทุกคน น้ำซุปอร่อย คือเราชอบที่มันไม่หวานเลยนะคะทุกคน น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวที่ไม่หวานเพราะว่าร้านร้านเราก็ไม่หวานเหมือนกันแต่ว่าเราก็ชอบเหมือนกันร้านนี้ก็ไม่หวาน อร่อย ร้านเขาก็เปิดมานานมากๆแล้วนะคะทุกคนซึ่งถ้าเป็นหน้าหนาวนี้คนยิ่งเยอะเลยนะคะ เส้นบะหมี่ของเขาเนี่ยไม่ทราบว่าเขาใช้บะหมี่ยี่ห้ออะไรนะคะทุกคนเราชอบ ทุกครั้งนะคะทุกคนเขาจะลวกแล้วก็ ลวกทุกๆถ้วยอ่ะแล้วก็ลวกใหม่ทุกๆถ้วยอย่างเงี้ยนะคะทุกคนไม่ได้ลวกไว้เนาะ เวลาลูกค้าสั่งเขาก็จะลวกลวกลวกแล้วก็ทำ ใหม่ๆเลยอย่างเงี้ยเกี๊ยวเขาก็เหมือนกันนะคะทุกคนเกี๊ยวกุ้งก็มีเกี๊ยวหมูก็มีนะคะที่น้องบอลสั่งไปก็คือเป็นเกี๊ยวหมูนะคะถ้าเกี๊ยวกุ้งอ่ะเราเคยสั่งแล้ว เมื่อก่อนนะคะเราไม่ได้แค่มากินครั้งนี้นะคะทุกคนเราได้มีโอกาสได้มา ถ่ายวันนี้นะคะนี่เกี๊ยวของน้องวอนที่น้องวอนสั่งเกี๊ยวอันนี้เป็นเกี๊ยวหมูนะคะ เมื่อก่อนเราเคยสั่งเกี๊ยวกุ้งนะคะทุกคนเขาใส่เกี๊ยวเขาใส่กุ้งเป็นตัวเลยนะคะทุกคนคืออร่อยมาก คือก็สมกับราคาของเขานะคะทุกคนของเขาก็ ปริมาณก็ได้เยอะ ก็สมราคานะคะ คืออร่อยอ่ะ แล้วก็มีจะมี ข้าว หน้าหมูกรอบข้าวหน้าหมูแดงก็มีนะคะทุกคน ถ้าใครชอบกินข้าวก็กินข้าวได้นะคะ ถ้าน้องบอลไม่ค่อยได้กินอะไรมาน้องบอลก็จะสั่งสองอย่างนี้นะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้น้องสั่งแค่เกี๊ยวนะคะเพราะว่าน้องกินอะไรมาแล้วอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เห็นเมื่อก่อนน้องเคยสั่งเป็น ข้าวหน้าหมูกรอบ ก็ อร่อยนะคะทุกคน หมูแดงของเขานุ่มมาก เขาทำได้อร่อยมากจริงๆนะคะ ร้านนี้ไม่ได้อวยนะคะทุกคนคืออร่อยจริง ถ้าร้านไหนอร่อยเราก็บอกว่าอร่อยจริงๆนะคะ เพราะว่าเราชอบ มากินบ่อย บางครั้งเราก็เห็น เรา เราไม่สามารถที่จะถ่ายได้อะทุกคน คนมันเยอะแล้วก็ เราไปนั่งตรงหามุมถ่ายไม่ได้เลยอย่างเงี้ย วันนี้เรามา ไม่ใช่ว่าไม่มีคนนะ ก็มีคนอยู่แล้วมันได้มานั่งที่โต๊ะแบบว่า อ่า ไม่รบกวนผู้อื่นอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน เออ จะประมาณนี้แหละ เราก็ได้มีโอกาสถ่าย กินไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ ทุกคนดูเอา ขนาดสองทุ่มแล้วกินขนาดนี้น้ำหนักจะไม่ขึ้นได้ยังไงใช่ไหมคะ กินเยอะซะด้วยนะคะทุกคน สั่งไม่ได้สั่งธรรมดานะคะ ต้องสั่งพิเศษค่ะ นี่คืออันนี้เป็นหนังหมูคือกรอบมาก ทำไม อือหือ ถ้าเจอหมู หมูกรอบที่หนังมันกรอบๆเนี่ยนะคะ ทุกคน ว้าว จะบอกว่าโคตรอร่อย อร่อยโคตรๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่อนข้างเข้าตลอดนะคะ ทุกคน ตอนเย็นมันก็ ตรงที่เขามาขายเนี่ยมันก็จังหวะดีมากเลยนะคะ ทุกคน ใครที่เลิกงาน ไม่ได้ทำกินกับข้าวที่บ้าน เขาก็มานั่งกินตรงนี้ บางคนก็แบบว่า เออ รีบกลับก็ซื้อใส่ถุงกลับไปทานที่บ้านอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดีมากๆ ดี ดีจริงๆนะคะ ตรงนี้ เขาทำเดย์ได้ดีมาก แล้วก็มีลูกชิ้นปิ้งด้วยนะคะ แต่เรากินไม่ไหวแล้วค่ะ เรากินคนละถ้วย แล้วก็สั่งไปพิเศษเลยนะคะ ทุกคน ส่วนน้องก็นั่งไปกินไปเล่นไปนะคะ น้องมีเวลา ไอเราก็กินไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ ทุกคน ถ้าถ้วยสีชมพูแบบนี้มันก็ต้องพิเศษค่ะ ถ้าถ้วยธรรมดาจะเป็นถ้วยสีฟ้านะคะ ทุกคน ทำไมเราไปกินจนจำได้ล่ะคะทุกคน เราเป็นลูกค้า ลูกค้าประจำของเขาใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าทิชชู่บนโต๊ะไม่มีนะคะ ทุกคนเอาในกระเป๋าตัวเอง ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย